วันนี้จะพามาดูการทาสีเหล็กกัลวาไนซ์และการมุงหลังคาค่ะ สีที่ทางเราเลือกจะเป็นสีสำหรับทาเหล็กกัลวาไนซ์ชนิด 2 in 1 ไม่ต้องผสมเพิ่มค่ะ มีเพื่อนๆและชาวบ้านขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นเรากำลังทาสีอยู่ ก็พากันถามเยอะแยะเลยค่ะ ว่าบ้าอะไรมาทาสีทำไม สาเหตุที่เราทาสีบนเหล็กกัลวาไนซ์ลงไปก็เพื่อเพิ่มความสวยงาม และป้องกันสนิมไปในตัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งโครงสร้างที่เราจะทำวันนี้เป็นโครงสร้างที่จะใช้หลังคาเป็นหลังคาชนิดของ PU โฟม ท้องลายไม้อ่อนนะคะ เราก็เลยเลือกเฉดสี โทนสีที่คล้ายคลึงกับท้องหลังคาค่ะ ก็จะได้มาแบบสีครีมค่ะ ตอนนี้ทีมงานของเรามีทั้งหมด 5 คนนะคะ ทีมงานนำโดยคุณวสันต์นะคะ ตอนนี้กำลังช่วยกันทาสีกลางแดดเลยค่ะ วันนี้ดูท่าทางฝนเหมือนจะตกเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งหลังคาสันไทยเมทัลชีท PU โฟมของเราก็กำลังเดินทางมาค่ะ เราก็เลยต้องพากันทาสีเพื่อที่จะต่อหลังคาวันนี้ ดูผลงานรอบๆกันค่ะ ตอนนี้เราทาสีทับไป 3 รอบแล้วค่ะ ดูไกลๆจะสวยงามมากเลยนะคะ ทางเราในฐานะเป็นเจ้าของออฟฟิศเห็นแล้วรู้สึกดีเลยค่ะ ว่าแล้วหลังคาก็มาเลยค่ะ วันนี้หลังคามาส่งแล้วนะคะ ตอนนี้ส่วนช่างก็ทาสีอยู่ด้านบน หลังคาที่เราเห็น หลังคาจะเป็นหลังคาสีดำเงานะคะ ก่อนที่เราจะวางลง เราก็ต้องอะไรมารองก่อนค่ะ เพราะดูท่าทางคงเข้าแน่นอน นี่ลงเสร็จแล้วนะคะ เป็น PU โฟมลายท้องไม้ มาดูทีมงานมุงกันค่ะ ตอนนี้เรามุงไปได้ 30% แล้วนะคะ เป็นแผ่นยาวขึ้นก่อน ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ที่เราจะได้ถ่ายวิดีโอมาเกิดฝนตกลมพายุนะคะ ช่างบอกว่าแทบจะจับหลังคาไม่อยู่กันเลยค่ะ นี่ก็คือผลงานที่ทำออกมายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ